สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่กุ้งกับดีไซน์ก็
อุ้มหน่อย
อยู่ที่บ้านยายแล้วก็โอ้นี่เลย อุ้ยตัวไหนร้อง <laughs> ร้องหาแม่ข้าวโพดแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กับหมาน้อยของมิสเตอร์เกมนะคะทุกคน เยอะมากดีไซน์มีกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวโอ้เยอะมากเลย นี่นี่อันนี้ตัวนี้มาหายายแล้ว
ตัวนี้มาหาหนู
ตัวนี้มาหาหนูเหรอไหนขอดูหน้าแต่ละตัวชัดๆหน่อยอะหนูอุ้มตอนนั้น
ไหนไหน
อ่ะไหนดูหน้าตัวนี้หน่อยดีไซน์ชอบตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวให้ยายดูซิตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้เมีย
ตัวนี้ตัวเมีย
ผู้หญิง
อืมผู้หญิง มีผู้หมด
ฮะมีตัวเมียตัวเดียว นี่ตัวเมียหนึ่งตัวแล้วนะนี่ตัวที่สองไหนดูซิ
แบบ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 
ดีไซน์ดูตัวนี้ดีไซน์ดูตัวนี้เอ้ย ร้อง
มันร้องอ่ะ
ร้องหาแม่ใหญ่เลยดีไซน์ดีไซน์ร้องหาแม่ใหญ่เลย
แม่ระวัง
อันนี้ก็ตัวผู้เอ้ยแม่ตัวนี้ตามันเป็นอะไรอ่ะ เป็นขี้ตา เออ
เครียดออก
ตัวนี้เป็นขี้ตา
อ่านิดหน่อย
เฮ้ยน่ารักไหนหลังอานด้วยเหรอหลังอานนิดนึงเหรอ
อุ้ยเลีย
ดีไซน์ต้องเอานมให้มันกินนะลูก
อ้าว
ไหนตัวนี้หลังอานนะคะดีไซน์บอกหลังอานนิดนึงเหรอใช่เหรอ โนโน <laughs> น่ารัก นี่ไหนอุ้ยตัวนี้ร้องเก่ง ตัวนี้ร้องเก่งร้องหา
ลองหาพ่อเหรอหรือว่าอะไร
ร้องหาแม่ข้าวโพดสิลูก หืม
ตัวนี้ชอบหนู
ไหนนะเกมนี่ไงตัวนี้หลังอานของจริงเนี่ยลูกเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ชอบหนู
นั่น
แม่มันเรียกแล้ว
นะ น้องค่ะ
นี่นี่ก็หลังอานนี่ก็หลังอานนี่นี่ นี่นี่ก็หลังอานตรงนี้นะเขาเรียกว่าหลังอานเห็นไหม นี่อันนี้ก็หลังอานนี่ ตัวนี้ไม่ร้องเลยตัวนี้เป็นเด็กดีตัวนี้เป็นเด็กดีใช่ไหม ฮะใช่ไหม
แม่มันมาหาหนู
แม่มันเรียกแล้ว
น่ารัก
<laughs> ดีไซน์ชอบตัวไหนลูก
ชอบตัวนี้
ชอบตัวเล็กอะคะอันนั้นตัวเล็กสุด
เนี่ยมันมาเล่นกับหนู
<laughs> แม่มันเรียกใหญ่เลย
อืม
เดี๋ยวดีไซน์ต้องไปซื้อนมมาป้อนหมานะคะซื้อนมไปป้อนลูกหมานะคะ
อุ้มหน่อย
เนาะ ดีไซน์ชอบตัวไหนคะ
มันชื่ออะไร
ดีไซน์ชอบตัวไหนนะเกมยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ใช้ชอบตัว่นี้
นี นี่นักเกมแจกนะทุกคนนี่หมาน้อยมิสเกมนะคะมีทั้งหมดห้าตัวนะใครอยากได้คอมเมนต์มาขอได้เลยนะดูเข้าไปดูคลิปได้ที่ช่องมิสเกมนะคะมิสเกมแจกด้วยนะทุกคน
ตัวนี้มันเล่นกับ
โอ้ยแม่ว่าหิวนมแล้วล่ะน่าจะหันนมกิน นี่โหมีห้าตัวเลยนะใครอยากได้ตัวไหนนะ
แม่
<laughs> ไหน โอ้ดีไซน์ชอบตัวนั้นเหรอคะ
แม่มันอ้อนหนู
<laughs> ไหนมันอ้อนหนูไหนอุ้มดีๆสิ อุ้ม ดีสิ
มีหน้ามือกึกเลยอ่ะ
ฮะ
หน้ามือกึก
ไหนเมื่อกี้มาทำคอแบบเนี้ย
ดีไซน์ชอบตัวนี้ ยายชอบตัวไหนยายชอบตัวไหนนี่ยายชอบตัวนั้น
นี่หน้ามัน
นี่หน้าหม่อมหน้าหม่อม เอ๊
โอ้ยายร้องยายร้อง
<laughs> ตัวนี้หน้าเป็นสีดำหน้าหม่อมมันน่ารัก
ยายร้อง
อันนี้หัวน้อยเนาะตัวที่ดีไซน์ชอบหัวมันเล็กๆแหลมๆมาลูก
น่ารักมันชอบอ้อน
ตัวก็น้อยกว่าเขาโอ้ยตัวนี้จะไปแล้วตัวนี้จะตกแล้ว ตัวนี้จะตกแล้ว ร้องเสียงดังด้วยร้องอยู่ตัวเดียวตัวอื่นเขาร้องเสียงเบา
อ้อนชอบอ้อน
หืมหืม
นี่มาหาเพื่อน
หืม <laughs> มีลายสองตัวนี่ ของดิตัวที่ดีไซน์ชอบจะลายสีอ่อนๆเนาะ
ใช่อะไรนี้
แล้วก็มีของ
ให้หมาลงน้ำ
โอ้ยคอคอยืด
ยาย ของยายนี่ขนสีนวลๆนี่
ไม่หรอก
แล้วก็มีอีกสองตัวนี้ตัวนี้สีเข้มสุดเลยเนี่ยตัวตัวที่ร้องเก่งเนี่ยสีเข้มสุดเลยเนี่ย
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
หลังอานด้วย สองตัวนี้หลังอานเนี่ยตัวนี้ร้องเก่งจังเลยเนี่ยไม่เอาแล้วตัวเนี้ย เห่าทั้งคืนแน่เลยเอาไป ฮะใช่ไหมลูกเห่าทั้งคืนแน่เลยถ้าเอาไปอ่ะ
ใช่ได้มีแม่
เฮ้ยดีไซน์แต่ตอนนี้เท้าเขาขาวดีไซน์นี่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 ดีไซน์นี่ใส่ถุงเท้าดีไซน์ ดีไซน์ติดใจแล้วครับทุกคนดีไซน์อยากได้ตัวนั้นเย่ละสิ น่ารัก หมากับคนหน้าเหมือนกันเลย <laughs>
ชอบอ้อนพี่จังเลยนะ บายบายบาย